เมื่อสมองสั่งให้เราคิดลบ คิดโทษตัวเองตลอดเวลาควรทำยังไงนะครับ ก็อย่างแรกก็คือต้องดูก่อนว่าความคิดเนี่ยเป็นประโยชน์หรือเปล่า หลายคนอาจจะงงนะว่าแบบความคิดโทษตัวเองมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ คือบางทีการคิดโทษตัวเองเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมาสังเกตความผิดพลาดของตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเอง ผลักดันตัวเองให้ไปสู่ความสำเร็จ จุดผ่านพยายามหาจุดพัฒนาแล้วก็ค่อยๆเราเก่งขึ้นเรื่อยของทุกวันนะครับ อันนี้คือความคิดโทษตัวเองก็บางทีก็เป็นประโยชน์เป็น drive ที่ดีนะครับ อย่างที่สองคือเริ่มรับรู้ทันความคิดโทษตัวเอง อาจจะโดยการทำการฝึกสติก็ได้ครับ เวลาการฝึกสติเนี่ยให้เปรียบเสมือนว่าความคิดเราเหมือนรถที่วิ่งบนถนน เรายืนอยู่ข้างนอก เราเห็นรถที่วิ่งไปผ่านมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ถ้าเราไม่ไปจับความคิดก็จะไม่เกิดอารมณ์นะฮะ พอมันผ่านมาผ่านไป เราไม่ไปจับมันก็เราก็รู้ทันมันเฉยๆ แล้วก็ผ่านมันไป ก็จะไม่เกิดอารมณ์เศร้า หรือว่าคิดโทษตัวเองนะครับ เพราะว่าผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป อย่างที่สามเราเริ่มรู้ทันความคิดแล้ว เราก็ต้องสังเกตความคิดนั้นว่าเอ้ย ความคิดเนี้ยมันมีหลักฐานสนับสนุนอะไรที่เป็นจริงหรือเปล่า อะไรที่บอกว่าเป็นจริง อะไรที่บอกว่าไม่เป็นจริง และความคิดนี้มีประโยชน์หรือเปล่านะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะลองคุยกับนักจิต หรือว่าคุยกับ เอ ไอ ก็อาจจะพอช่วยได้นะครับ อย่างที่สี่ก็เราฝึกเรียกว่าเรียกว่า self compassion คือการใจดีกับตัวเอง การใจดีกับตัวเองเป็นยังไงนะครับ ก็คือสมมติยกตัวอย่างง่ายๆ มีคนไข้หลายคนมาปรึกษาว่าสมมติเขา พาคุณแม่ไปโรงพยาบาลไม่ทันแล้วกัน แล้วท่านเสียชีวิต แล้วเขารู้สึกผิดโทษตัวเองเสียใจมากนะครับ ประโยคที่ผมก่อนอื่นที่เราจะทำ self compassion ได้ลืมบอกว่าเราต้องรู้ทันความคิดแล้วก็อารมณ์ตัวเองก่อน แล้วเราก็จดลงมาบนกระดาษ เป็นลักษณะเหมือน thought record นะจดความคิดจดอารมณ์มาเต็มในกระดาษ เราถึงจะทำ self compassion ได้นะครับ ทีนี้เวลาที่คนไข้อธิบายเรื่องแม่เสียชีวิตเนาะแล้วรู้สึกผิดโทษตัวเอง ผมก็จะถามเขาว่าถ้ามีเพื่อนคนหนึ่งเขาเจอเหตุการณ์เดียวกับคุณพาแม่ไปโรงพยาบาลไม่ทัน แล้วเขารู้สึกผิดโทษตัวเองเนี่ยคุณจะปลอบเขายังไงบ้างนะคนไข้หลายคนก็จะบอกว่าจริงๆเพื่อนก็ทำเต็มที่แล้ว เขาก็ดูแลแม่มาตลอดนะครับ แล้วก็อยากจะไม่ให้เขารู้สึกผิดว่าเขาทำได้ทำเต็มที่แล้วนะไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งผมก็จะบอกคนไข้ว่าลองเอาประโยคนี้บอกกับตัวเองดูนะครับว่าเอ้ยเราก็ทำเต็มที่แล้วนะนะครับ เพราะว่ามันเป็นไรเพราะว่าเวลาเราตัดสินคนอื่น กับเราตัดสินตัวเองเนี่ยบางทีมันไม่เหมือนกันนะซึ่งมันไม่แฟร์เลยเนาะถ้าเราจะตัดสินคนอื่นโดยที่เราปลอบใจเขาบอกว่าเขาทำดีแล้ว แต่เราบอกตัวเองว่าเราโทษตัวเองนะครับซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างอันนึงของการทำ self compassion คือการใจดีกับตัวเองนะครับก็ลองไปฝึกฝึกกันดูนะครับอย่างที่ห้าอย่างสุดท้ายก็คือการย่อยอารมณ์ บางทีเวลาที่อารมณ์เศร้ามันครอบงำอยู่ อารมณ์ดิ่งมันครอบงำอยู่เนี่ยความคิดมันเปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่าอารมณ์มันยังท่วมท้นอยู่ เราต้องมีฝึกวิธีย่อยอารมณ์ต่างๆนะครับ เช่นบางทีเวลาปล่อยเวลาผ่านไปมันก็ดีขึ้นเอง หรือว่าแบบไปเดินสวนออกกำลังกายนะครับ ฝึกหายใจ ฝึกสตินั่งสมาธิเขียนไดอารี่ คุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับ คุยกับ เอ ไอ ก็พอช่วยย่อยอารมณ์ได้ ก็จะพออารมณ์มันเบาลง ความคิดลบๆมันก็จะลดลงไป ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็แล้วก็ถ้าใครมีวิธีอื่นๆนะครับ มันน่าจะมีวิธีอื่นอีก ก็ลองแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะฮะ จะได้เป็นไอเดียให้หลายๆคนนะครับ